ไม่นะ
มันไม่โดน มันไม่โดนไอ้โดนนี่ถึงเฮ้ยมันไม่โดนเฮ้ยโดน โดนกู้โมจิ ฮึบ มา คลิปนี้นะครับผมก็จะมาโชว์นะครับผมโชว์ skill ของผลโมจินะครับผมของใน map Grand Piece เนาะสำหรับแบบว่า คนที่ไม่เคยเล่นอย่างนี้คนรู้แล้วก็รู้ไปนะครับผมสำหรับอันนี้สำหรับคนที่แบบไม่เคยเล่นอย่างเงี้ยแบบ พวกโทรศัพท์อะไรอย่างนี้เพราะว่าผมเพิ่งไปรู้ว่า โทรศัพท์สามารถเล่นใน Grand Piece ได้แล้วนะครับผมผมก็จะแบบมา showcase ให้ดูนะครับผมว่าแบบ ปัจจุบันนี่แม่ง ผลโมจิโอ้โหดีไหมโหดไหมหรือ skill เป็นยังไงนะครับผมก็จะมาโชว์ในคลิปนี้เลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ มาดูรูปผลกันนะทุกคน นี่นะครับผมหน้าตาผลของผลโมจิมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ เผื่อแบบใครอะไรนะถ้าได้หน้าตาอย่างนี้ก็ผลโมจิชัวร์เนาะก็แบบกินได้เลยสำหรับคนชอบนะมาเดี๋ยวผมรีผลกันแล้วก็เดี๋ยวจะลองกินให้ดูนะครับผม สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับผมถ้าแบบเผลอกินผลไปก่อนใน map Grand Piece นี้นะครับถ้าเผลอกินผลไปก่อนนะเราต้องใช้อันนี้เพื่อรีผลก่อนนะเนี่ย ไอ้ดำๆเนี่ย กินไปก่อนนะเพื่อแบบรีผลแบบให้แบบผลไปก่อนเพราะมันกินทับกันไม่ได้เนาะ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยผลโมจิ มา นี่นะทุกคน กดเลยไม่รีรอเดี๋ยวเกมหลุด <laughs> มาแล้วทุกคน มีกี่ skill อ่ะ1 2 3 4 5 6 7มี7 skill นะผมน่าจะรวมกับ skill ของฮาคิสังเกตแล้วเนาะ7 skill เนาะถ้าใช้เวลประมาณนี้เนาะก็125ก็กดได้ทุก skill แล้วมาเดี๋ยวผมลอง up ดีกว่า เดี๋ยวผมจะ up ไป 1,500 เลยไม่ up 1,000 เดียวก่อนดีกว่า 1,000 เดียวพันเดียวพันเดียวเดี๋ยวพอ นี่ มา เรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่ามา skill E นะครับผม skill ที่1ลองกดค้างดิ เฮ้ย เป็น skill R ต่อยลงพื้นนะครับผมสำหรับ skill E เนาะ เราจะไปแบบรวดเร็วเลยอันนี้ skill R นะครับผม Power Mochi อะไรวะ ปล่อย อ๋อเป็นหมัดโมจิเนาะปล่อยออกไปอันนี้ skill Y นะครับผม skill Y กดค้าง กดไม่ได้แล้วรอปล่อย เย้ก็เหมือนเป็นโมจิ R พุ่งออกมาจากพื้นดินเนาะอะไรประมาณนี้อันนี้ skill T นะครับผมนั่น skill จริงก็ skill กิ้งนะทุกคน สามารถกิ้งขึ้นได้ ไม่ใช่ กิ้งขึ้นข้างบนได้ โหด ประมาณนี้ เวลาทับทำ damage ด้วยนะครับผมแบบเวลาแบบกิ้งทับมอนกิ้งทับคนอะไรเงี้ยทำ damage นะแบบทำให้แบบแบนติดลงพื้นเลยอ่ะ ต่อไป skill Z นะครับผม ลองกดค้างนี่ โอ้ย skill นี้ดี อันนี้ skill นี้ตีบอสได้ดีเลยนะทุกคน เวลาแบบอยู่ที่สูงเราก็กระโดดปุ๊บแล้วก็ปล่อยให้แม่งยิงปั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 งแล้วก็มันก็ โดนรัวๆนะครับผมสำหรับ skill นี้ก็ใช้ ก็โอเค มาต่อไป skill X นะครับผม เฮ้ยเป็นหมัด หมัดไฟโมจิเหรอประมาณนั้นนะครับผม มา skill สุดท้าย ulti ทุกคน ลองดูบ้าง นี่กด C ต้องกด C ค้างนะ skill นี้ โว้ยป๊อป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 โอ้ยหมุนอย่างนี้เลยทุกคน รอปล่อยนะอันนี้ผมปล่อยแล้วนะ โหดจัด <laughs> ก็ skill นี้นะผมมันก็จะแบบเหวี่ยงหมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆแล้วผมแบบถ้าสมมุติว่ามี ผู้เล่นคนอื่นนะมันยืนใกล้ก็หรือมอนอะไรเงี้ยมันก็จะติดไปด้วยแล้วหมุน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 รัวๆเลยนะทุกคนพอหมุนปุ๊บมันยังทำ damage วะไม่น่าทำนะแล้วว่า เวลาปล่อยลงพื้นปุ๊บก็ ค่อยทำ damage นะทุกคน ใช่ที่แบบทุบลงพื้นเมื่อกี้แหละก็เป็น skill ที่โคตรเท่ ถ้าสำหรับอยากให้ผลโมจิแบบยังไงอะเป็นโลเกียนะทุกคน ก็ต้องมีฮาคิ V2 ก่อนนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนยังมา เดี๋ยวผมก็จะลองPVP ดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าไม่ PVP ก็ตีบอสเนาะต้องดูก่อนว่า หาคนเล่นได้หรือเปล่า ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับผลโมจิก็ไปดูการแบบ ต่อสู้กันเลยนะครับผมว่าแบบจะแบบโคตรดีโคตรเด็ดหรือเปล่านะทุกคนมา
มาครับวันนี้จะมาตบเกเวีย
เฮ้ย ถ้าเกิดทำได้ก็ลองดู
กูใช้ดาบ แป๊บแป๊บแป๊บ เออกูใช้หมัดอ๋อ
มันไม่มีคำว่าแป๊บหรอกโอ้ย
เฮ้ยจะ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 
เฮ้ยมันฟันดำฟันอะไรวะ
กูใช้ดาบไง ไหนผลที่มันว่าโอ้ เยอะอะไรเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
เฮียเลย
หมุนไงปั่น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 นี่ไงทับทับ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เข้านานแล้วมันไม่โหลดไอ้สัตว์ก็ไม่รู้ไปใช้ท่าอะไรไอ้เหี้ย
กูไม่รู้กูทับแล้ว
เฮ้ย กูมึงดูกูจะแพรรี่อ่ะ
แล้วนี่อะไร
เหี้ย
ผลเฮ้ยผลสแปมจัด โอ้
มึงโดนกูสวนแล้วอีเกเบีย
กูปั่นมังกรอย่างแรง
เอา
เบ๊ะโอ้ยมันเคาน์เตอร์กู
ชิงชิงชิงเอา
นี่ไงตัวกู
โอ้ยกูจะตาย เฮ้ย
ตาย มันหักแขนกู โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยังล็อก มันยังล็อกไปเถอะมึงอะ
เฮียกูยังเห็นท่าเหวี่ยงไหนมึงใช้ดิท่ากากาเฮ้ยใช่จ้ะจ้ะ
โอ้มึงถามกันเหรอโอ้กดไม่ได้ไอ้เหี้ยทำไมกดไม่ได้วะ
มึงโลมึงโล
ใช่เหรอ
กูแพ้ดิ ได้มึงโลมึงสู้กูไม่ได้นะเบียร์
นี่ไงนี่นี่นี่หลอกหลอก
อืม
หลอกหลอกหลอก
เอากูตายอ๋อ
เฮ้
อะไรเนี่ยไปโดนเกย์
เบ๊ะ
ไม่เป็นไรไม่กูยังมีอีกชีวิตหนึ่งตายแน่
แต่ผล
นี่แหละจะเป็นการเอา
มึงมาเหอะ
ของกู
อุ้ยปั่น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 เอาปั่นแล้วปั่นแล้ว
อ๋อ กูยังไม่เกิดเลย <laughs> นี่ก็เกิดละ
เหี้ยอะไรนะ
เอ้า แฮร์รี่ไม่ได้เหรอ เฮ้ยจะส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 ะ เอ้า
เอ้าไม่ไปวะ
ทำไมกูกดไม่ติดวะ แฮร์รี่ดิกิติพาสทำอะไรเอ่ย โอ้หมัดแม่งแรงจัดเอาไม่ใช่หมัดดีอะ skill
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้
เล่นละ120เล่นละ120โอ้ยกด skill อะไรไม่ได้เลย
ตาย
mana หมด
พลังแห่งบนโอเปโอเป
โอเปกี่โมงเนี่ย เอา
เฮีย
อะไรอ่ะ เฮียอะไรเนี่ย กูเริ่ม combo ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ปูวายอยู่ไกลยังวะ
กูล็อกหลอกละ กูเอาจริง
เฮียอะไร
เอ้า กูจะดับ เฮ้ย
โดนกู้
อ๋อ
เรียบร้อยฮะ
อ๋อ ไม่นะ
เฮ้ยมันไม่โดน มันไม่โดนไอ้โดนดิถึงเฮ้ยมันไม่โดนเฮ้ยโดน โดนกู้โมจิ ฮึบ
เอา
เอาไม่ตายไม่ตาย อ๋อ
เอา เฮ้ยโอ้ย
เรียบร้อย
เฮีย
ก็ประมาณนี้นะครับผมทุกคนสำหรับผมโมจิ
มึงรอกูมีผล กูลากู
10 บาท
อ๋อ
ประมาณนี้นะครับผมทุกคนผลโมจิก็ประมาณนี้ถ้าใช้สแปมก็ สู้ได้ครับตีอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกทุกอย่างเลยนะ ถ้าต่อสู้หรอมันสแปมก็สแปมได้อยู่นะครับผมก็ ก็ดีทีเดียวต่อสู้ combo มันเฮ้ยมันได้ผล PVP เลยแต่ถ้าฟาร์มนะ ฟาร์มหมอมันฟาร์มได้แค่ skill Z อะ skill Z แบบเอาไว้ยิงบอสช่วยเพื่อนอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะทุกคนถ้าเริ่มแรกฟาร์มผมแนะนำเอาเป็นผลอื่นดีกว่านะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับผลโมจินะครับผมว่า ก็ประมาณนี้ <laughs> ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมบ๊ายบายทุกคน ขอบคุณครับ